สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่ 19 สิงหา64 นะคะ สาวดำพารวยก็มีนัดกับ FC นะคะ วันนี้นะคะ ก็มาตามคำมั่นสัญญาค่ะ วันนี้สาวดำพารวยก็ได้รับความเมตตาจาก อาจารย์เนี้ยนะคะ อาจารย์เนี้ย ท่านจะให้ตัวเลขเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้ สาวดำพารวยก็ ขออนุญาตพ่อปู่นะคะ ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ตัวเลขพ่อปู่นะคะ ท่านก็ให้มาแล้วตัวเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ก่อนจะบอกตัวเลขขอเวลาอีกสักนิดนึงค่ะนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางช่องเขาก็ให้ เราพูด ไม่ให้น้อยกว่า10 วิ 10 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นสาวดำก็ ต้องเรียนให้แฟนคลับได้รับทราบกันนะคะว่าในกฎของ YouTube ค่ะ นะคะ ทีนี้ถ้าจะเราเจอหน้ากันปุ๊บบอกตัวเลขเลย ก็ไม่ถึงนาที <laughs> นะคะ ทีนี้สาวดำก็ไม่ได้มีตัวเลขมากมายนะคะ ไม่ได้มีตัวเลขจาก ตรงนั้นตรงนี้มาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่ได้ ไอ้นั่นนะคะ FC ทุกคนก็รู้จักอยู่เนาะค่ะ ก็เราคุยกันสักนิดนึงค่ะ พ่อปู่บอกว่าเมื่อใครได้รับตัวเลขแล้วก็ให้พากันหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน ซื้อไว้6กลับเลยนะคะ ซื้อไว้6กลับเลยค่ะ ไม่แน่อาจจะเป็นรางวัลที่1กับ FC ของสาวดำก็ได้ค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนภาวนาอยากจะให้ทุกๆท่าน ถูกรางวัลค่ะ ถ้าหากว่าใครบุญภาวาสนา พอก็จะได้รางวัลใครที่บุญวาสนายังไม่ได้รางวัลที่1ก็อาจจะได้2 3 4 5หรือไม่ก็อาจจะถูกในแนวทางอื่นนะคะ คนที่มีตังค์เยอะๆเราก็หาซื้อเอานะคะ ค่ะ เมื่อถูกเราจะได้มาร่วมสร้าง สวนธรรมนะคะ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน ใครถูกรางวัล ที่1ที่2ที่3ที่เท่าไหร่สาวดำก็ดีใจด้วยหมดทุกคนค่ะ เพราะเราก็คือสายบุญเหมือนกันเพราะเราก็คือร่วม อกร่วมใจกันมาตั้งแต่ต้น นะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็ช่วยกัน FC ของสาวดำช่วยกันมาตลอดแหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ ฟังแล้วก็ ไปซื้อสั่งลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ พ่อปู่บอกอย่างนั้นค่ะ นะคะพ่อปู่ท่านพูดอย่างนั้นสาวดำก็ พูดให้ FC สาวดำฟังตามที่พ่อปู่ท่านพูด นะคะ ท่านพูดแบบนี้สาวดำก็บอกแบบนี้ตัวเลขที่ท่านให้มาก็คือ860ค่ะ860นี่คือตัวเลขของพ่อปู่ ศรีสุโธนะคะงวดที่แล้วท่านให้503ออก50นั่นก็ถือว่าเข้านะคะเลขล่างท่านให้17ที่สาวดำเอามาจับ เอามาจับคือของทุกพ่อปู่แม่ย่าอยู่ในสวนธรรมนะเอามาจับทำเป็นเลข3ตัวก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ งวดนี้พ่อปู่ให้มาแล้ว860เลขล่าง15นะคะ เลขล่าง15ก็รอเลขพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ว่าท่านจะให้มาตัวไหน นะคะ ก็ พ่อปู่389หรือพระน้องพระอาจารย์พระน้องนั่นแหละค่ะ ที่ท่าน นั่งเอานะคะ ท่านนั่งเอานะคะ ค่ะไม่ได้ สูบบุหรี่ไม่ได้ ทำเหมือนก่อนหน้านั้นแล้วนะคะเพราะว่า ร่างกายท่านไม่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณไปยังอาจารย์เนี้ยนะคะอาจารย์เนี้ยอยู่ ไหนล่ะอยู่บุรีรัมย์นะคะที่ท่านเมตตาบอกว่าวันนี้วันที่19ท่านจะให้ตัวเลขเป็นแนวทางนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สาวดำก็อยากได้เบอร์ของอาจารย์ อะไรนะ อาจารย์เซียนหนองคายค่ะ ก็อยากได้หลายๆของอาจารย์ค่ะแต่สาวดำไม่รู้ว่า ไป ไม่มีเบอร์ของใครเลยนะคะถ้าหากว่าใครพอจะมีเบอร์ของอาจารย์ ก็ บอกสาวดำด้วยนะคะหรือว่าของอาจารย์ไหนที่ท่านให้ นะคะก็ โทรมาหาบอกสาวดำด้วยนะคะอาจารย์ทุกอาจารย์ที่ให้เลข หลายๆช่องค่ะแต่สาวดำนั้นไม่รู้จักเบอร์ของใครเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์ของอาจารย์เนี้ยเนี่ยก็คือ ต้องขอบคุณไปยัง ช่องคนกับช้างนะคะที่ น้ำใจ สุดยอดเลยนะคะน้ำใจของช่องคนกับช้าง ที่สาวดำได้รู้จักกับ เพราะ รู้จักกับพระน้องพระหลาน ก็สาวดำก็ได้เบอร์มาจากช่องคนกับช้างค่ะซึ่งมีน้ำใจประเสริฐมากนะคะเพราะว่า ไม่หวงการทำมาหากินนะคะ ลงให้เลยค่ะลงหมายเลขบัญชีของอาจารย์ลงหมายเลขบัญชีของทุกคนที่ท่านให้ตัวเลขที่ช่องคนกับช้างไปเอาค่ะ แบ่งปันกันทำมาหากินสุดยอดเลยค่ะนี่สาวดำพูดด้วยใจจริงเลยนะคะว่าช่องคนกับช้างนี่ ขึ้นหมายเลขให้พร้อมเลยนะคะหมายเลขของอาจารย์ที่ทำสูตรหวยอะค่ะ ที่ทำสูตรหวยที่ให้สูตรหวยค่ะ จะถูกจะผิดเราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า คนเรานั้นแสดงถึงน้ำใจนะคะนี่สาวดำได้มานี่ก็ได้มาจาก ช่องคนกับช้างนะคะที่ ใจดีมากๆค่ะขึ้นเบอร์โทรของอาจารย์น่ะ ให้เลยนะคะสาวดำ ช่องของคนกับช้างสาวดำกด ติดตามไว้ตั้งแต่ช่องคนกับช้างไปหาพ่อปู่389ที่วัดภูน้อยนู่นแหละค่ะก็เลยกดติดตามไว้ เวลาเขาลงคลิปไหนมันก็จะเด้งขึ้นสาวดำก็จะดูนะคะก็มีช่องคนกับช้าง นะคะหลายๆช่องนะคะที่ หลายๆช่องที่ปิดบังแม้แต่เบอร์โทรของอาจารย์ที่แบ่งปันหวย ให้กับหลายๆช่องนะคะก็จะปิดบัง ขนาด บางคนที่สาวดำรู้จักโทรถาม เขาก็บอกว่าไม่รู้ ทั้งที่เขาก็โทรคุยกับอาจารย์คนที่ให้หวยอยู่ นะคะแต่พอเราโทรถามว่าจะขอเบอร์โทรของอาจารย์ที่ให้หวยน่ะ ว่าจะขอโทรไปขอตัวเลขกับท่านเพื่อให้ FC ได้ชมได้ดูได้ถูกบ้างเราก็ไม่รู้ว่าของอาจารย์ไหนจะเข้าหรือไม่เข้าเนาะ บอกว่าไม่มี จำไม่ได้ มีแต่เพิ่นโทรมา บ่ได้โทรหาเพิ่นแต่เพิ่นโทรมา เลยไม่รู้ว่าเบอร์ไอ้หยังจำบ่ได้ นี่ละนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่า จิตใจแคบอ่ะ <laughs> นะคะ เอาตังแล้วก็ธรรมดาเนาะถ้าใครรู้เบอร์ของอาจารย์ที่ ให้ตัวเลข ของช่องนั้นช่องนี้ อย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยโทรบอกสาวดำด้วยนะคะจะได้สาวดำจะได้ขอตัวเลขจากอาจารย์ จากอาจารย์นั้นๆอาจารย์ที่ท่านโทรให้ตัวเลขช่องนั้นช่องนี้นะคะหรือช่องนั้นช่องนี้ มีเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ ก็ช่วยโทรมาบอกสาวดำด้วยนะคะสาวดำ จะขอตัวเลข จากอาจารย์หลายๆอาจารย์ที่ให้ตัวเลขเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหนจังหวัดไหนนะคะเบอร์โทรของสาวดำ 6 7 3 2 6 7 081 367 3267 นี่คือเบอร์โทรของสาวดำ นะคะ ช่วยโทรมาบอกสาวดำด้วยนะคะ เพราะสาวดำนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ นะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ไม่รู้จัก อาจารย์ที่ ให้สูตรเลข หลายๆที่ค่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็จะขอโทรศัพท์ คุยกับท่านเอาก็ยังดีเนาะแบ่งปันน้ำใจกัน แบ่งปันบุญกันเนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณไปยังช่องคนกับช้างนะคะ สาวดำก็ ชอบนิสัยเขามากเลย เพราะเขาแบ่งปันเปิดเผยชัดเจนค่ะ ชอบสาวดำชอบ นะคะ ไม่หวง เบอร์โทรของอาจารย์ตรงไหนหรือว่าไป เอาตัวเลขจากอาจารย์บ้านไหนอำเภอไหนเขาจะบอกหมดเลยค่ะ ว่าหมู่บ้านนั้น มาหาอาจารย์หมู่บ้านนี้ ชื่อหมู่บ้านนี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ แบบว่า อันนี้ก็แสดงถึงน้ำใจเนาะที่ว่าใครเข้าไปดูช่องของเขาเนี่ยก็จะสามารถรู้เลยว่า อาจารย์ที่ใบหวยที่ให้เป็นแนวทางมาเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรตำบลอะไรโอ้ชัดเจน สาวดำชอบมากเลยคนชัดเจนเนี่ยนะคะ ฝากไปยัง FC นะคะ ท่านไหนที่รู้จักเบอร์โทรของอาจารย์ที่ให้ตัวเลข แต่ละช่องละช่องช่วยโทรมาบอกสาวดำด้วยนะคะ โทรมาที่ 0813673267 สาวดำจะได้มีแนวทาง ฝาก FC ของสาวดำนะคะ อย่าลืมนะคะงวดนี้พ่อปู่ศรีสุโธให้860เลขล่าง15ไม่รู้ว่าวันนี้ชนะปู่องค์อาจญาดอกไม้ท่านจะให้เนาะ แต่ของน้องหนามเตยนั้นต้องรอให้เขาฝันรอให้ปู่เกี้ยงมาหานะคะ <laughs> เพราะว่าพระน้อง พ่อปู่389ไม่ได้นั่งเอาได้นะคะท่านนั่งเอาได้เฉพาะกับพ่อปู่องค์อาจญาดอกไม้ แล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธ นะคะ แล้วก็แม่ย่าไพลีอย่างเงี้ยงวดก่อนเที่ยวก่อนแม่ย่าไพลีให้877เลยนะคะ แล้วหวยก็ออก877เลยค่ะแม่ย่าไพลี นะคะแม่ย่าไพลีท่านอยู่โน่นนะคะศรีสะเกษโน่นนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ บอกไปแล้วเนาะโอเคจ้าขอให้โชคดีนะคะ